ส่วน Tonight ใกล้ช่างคืนนี้นะคะจะพูดถึงสาเหตุของระบบคลัตช์รั่วหรือว่าการเข้าเกียร์ไม่ได้ด้วยนะคะซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งค่ะก็มาจากลูกยางคลัตช์นั้นหมดอายุนะคะต้องมีการตรวจแล้วก็ซ่อมก่อนที่จะออกเดินทางวันนี้มีคำแนะนำนะคะจากช่างฉัตรชัยปานสูงเนินสมาชิกชมรมรวมช่างเพื่อคุณมาฝากกันค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำการตรวจเช็ค ปั๊มคลัตช์ และระบบการรั่วของน้ำมันคลัตช์ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันคลัตช์หรือน้ำมันเบรกก็ตามเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสี ให้ท่านผู้ใช้รถ รู้ไว้เลยว่า เกิดการ สึกหรอของลูกยางด้านใน เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ดำมาก ดูภายนอกจะไม่เห็นว่าน้ำมันรั่วซึมตรงไหน ต้องมาดูทางด้านใน จะเห็นเลยนะครับว่า มีการรั่วของน้ำมัน มีการรั่วของน้ำมันคลัตช์ อาการก็คือ คลัตช์เนี่ย จะไม่มีน้ำหนัก จะจมลงไปเยอะ เห็นไหมครับมีระยะฟรีเยอะมาก เหลือคลัตช์นิดเดียว เนื่องจากตัวลูกยางเนี่ยที่สร้างแรงดันเวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ย มันเกิดการสึกการขาดออกไป วิธีการแก้ไขก็คือเปลี่ยนกระบอกคลัตช์ ตัวที่เป็นสาเหตุให้มันรั่วเนี่ยครับทิ้ง ส่วนวิธีการดูแลรักษาเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับระบบน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์เนี่ย ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไร มันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ เป็นประจำอย่างน้อย ปีละ1 ครั้งนะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณช่างฉัตรชัยปานสูงเนินนะคะสมาชิกชมรมรวมช่างเพื่อคุณที่มาแนะนำว่าควรที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์อย่างน้อยปีละ1ครั้งหรือว่านำไปให้ช่างตรวจสอบดูแลกันด้วยนะคะ